หรือกิน เฮ้ยกินพี่น้องอันนี้กิน เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่า นี่รูใหญ่ครับ เฮ้ยอันนี้ตึงๆว่ะทุกคน ดึงกลับไหม ไม่ดึงกลับครับ อันนี้กินคามือครับ แล้วก็ไม่กินนั่นโอ้ โอ้โอ้ติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง เฮ้ยอันนี้ติดชัวร์เลยนี่ โอ้ โอ้ยิ่งดีดยิ่งตึงครับ จุกระอเมมาบกรับคะเนี่ยครับผมสวัสดี เอฟ ซี และพี่น้องทุกคนครับวันนี้มากู้เบ็ดครับ ใส่ไว้ตั้งแต่ช่วงช่วงบ่ายๆครับบ่ายแก่แล้ว วันนี้ออกไปหาปลาไหลอยู่ในศาลนู่นไกลโคตรๆเลยพี่น้องเสียเวลาไปสองชั่วโมงกว่าครับจนสุดท้ายถ่ายคลิปไม่ทัน นะครับก็เลยมาใส่ใส่ใส่ไว้ไม่รู้จะปลาไหลจะกินเบ็ดหรือเปล่านะครับ ไปใส่ที่ตรงนู้นโอ้โหหลุดเท่าหลุดเท่านี้กินหลุดพี่น้องผมก็เลยใส่ไว้ทิ้งไว้ไม่รู้จะกินอีกหรือเปล่านะครับผมอาจจะเจ็บปากหรือยังไงไม่รู้นะครับผมหมาลูกสาว นี่ครับผมเห็นปังรอพ่ออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราไปดูเลยครับเดี๋ยวอันนี้เสร็จตรงนี้หนึ่งอัน ข้างหน้าผมนู่น ประมาณสองสามอันแล้วก็นู่นอีกไกลนะครับอีกประมาณสองกิโลขี่ไปขี่ไปดูครับ นี่ประมาณห้าหกอันครับผมห้าหกคันไปครับไปดูนี่กันไป มาพ่อตรงนี้นะ
ไปอยู่
โอ้ยไม่ดูไม่ดูกลัวกลัวกลัวตกกลัวตก รอตรงนี้แหละนี่นั่งรอตรงนี้ พอนี่แป๊บเดียว โอ้ยไปครับผม ลื่นลื่นลื่น ธรรมดาครับเดี๋ยวไม่ทันรักแฟน กินหรือเปล่าเนาะใส่นี่ไปครับ ช่วยคุณนุ้ย เฮ้ยตึงว่ะเฮ้ยทุกคน ตึงไหม หลุดหรือเปล่าครับ เฮ้ยมันสู้มันสู้มันสู้ ถ่ายคลิปก็จะลำบากนิดนึงพี่น้อง โอเค น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ตรงนี้ติดแน่นอนหนึ่งสองสาม โอ้ มาแล้วครับปลาไหลหนึ่งตัวครับ ดึงไม่ยาก อันนี้ อันที่เคยได้แล้ว ปวดไปแล้วโอเคครับผม ทุกคนคันนี้ก็ตึงครับเส้นตึงครับผม สายตึงครับ เดี๋ยวผมจะลงไปก่อน แบบนี้ฮะ อยู่ตรงนี้นะอยู่เฉยๆนะ นะ
ด้านน้ำ
ใส่ไว้อย่าลุอย่าอันนี้ นั่งตรงนี้ยืนตรงนี้เออ อ่ะรอตรงนี้ ต้องลงมานะ ไปครับ ไปดูกัน ตัวใหญ่แค่ไหนรูก็สวยอยู่นะพี่น้อง ตึงแล้วครับผม นี่ครับสายตึง ตึงตึงอยู่ เฮ้ยรูด คายแบบเนี้ย โอ้ ไม่กลืนครับผมโอ้ย รูอย่างสวยเลยครับรูใหญ่ใช้ได้เลย อ่ะโอเคครับผม มาอีกหนึ่งหมายสุดท้ายครับใส่ไว้ นี่ไอ้รูนั่นน่ะ รูอย่างใหญ่เลยพี่น้องผมใส่ไว้ กินครั้งแรกกินแล้วหลุด ไอ้นี่ก็กินแล้วหลุด ไอ้ฝั่งนั้นก็กินแล้วหลุด แต่อันนี้ตอนดึงขึ้นมาดังขาดดังปุ๊บไม่รู้ติดโดนปากหรือเปล่าครับจะกินอีกได้ไหม เดี๋ยวไปดูกันครับ โอ้ยไม่กินเลยพี่น้อง หึไม่กิน เฮ้ยกินพี่น้องอันนี้กิน เอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่ากันครับ โอ้อันนี้เชือกย้อนครับ ไม่กินครับอันนี้ อันนี้ไม่กินครับผม เนี่ยเนี่ยรูใหญ่มากน้องไม่กินครับ อืมเจ็บปากเลยครับ รูขนาดนี้ครับพี่น้องนี่ เสียดายครับผม นี่ไม่ได้ใส่ เนี่ยนี่ก็รูใหญ่เหมือนกันครับ ไหนว่า นี่รูใหญ่ครับ เฮ้ยอันนี้ตึงๆว่ะทุกคน ดึงกลับไหม ไม่ดึงกลับครับ อันนี้กินคามือครับ แล้วก็ไม่กินนั่นโอ้ โอ้ติดแล้วครับ ติดแล้วติดแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหนึ่งสอง เฮ้ยอันนี้ติดชัวร์เลยนี่นี่ โอ้นี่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 ติดแล้วครับ สามแล้วครับ ตรงไหนอีกวะ นี่ครับผม โอ้อันนี้ก็ไม่กินครับอันนี้ไม่กิน <laughs> ไม่กินครับผม ถอดมากู้ครับดูให้เสร็จก่อนพี่น้อง ดูพร้อมกัน เราไม่รู้ว่าตัวใหญ่ขนาดไหนครับ ลำปางรอตรงนั้นนะ ขอเวลาแป๊บนึง ก็ไหนวะนี่โอ้อันนี้เชื่องเหมือนเหมือนเดิมครับ หึ เอาไปลึกแทะโอ้ หลุดครับผม ดูครับ โอ้หลุดครับ อ่ะนี่กู้ครับ โอ้เสียดายครับผม หลุดครับ นี่ไว้นี่ เดี๋ยว เอา มีดก่อน นี่ครับ ย่อยไหม ย่อย ไม่ย่อย เสียดายครับรูใหญ่รูนี้ไม่กินครับไม่กินอีกเจ็บปากครับผม มาพี่น้อง มาครับผม ดึงพร้อมกันครับ โอ้โหตัวใหญ่ขนาดนี้ครับโอ้โหแรงเยอะมากเลยครับผม โอ้โห ตัวใหญ่ขนาดไหนเนาะนี่ ดูใช้ได้นะครับดูสวยอยู่ ปาด กล้องโคโปรจะหลุด ตรงหัว โอ้ไม่ยอมปล่อยเลยครับ โอ้โหตัวใหญ่เหรอ ไม่รู้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยว ไม้แทงก่อน เฮ้ยมันจะโดน กลัวเบ็ดขาดเบ็ดงอเด้วะ ไม้หัก ปึ๊บ ไม้กระบุเหลือเกินครับ โอ้ โอ้ยิ่งดีดยิ่งตึงครับ โอ้ โอ้สู้ไม่ไหวทุกคนไม่แรงเยอะจังวะ ปอด ว่าดูมันก็ไม่ใหญ่ๆอะไรนักนะ อึ๊บมายัง มาแล้วมาแล้ว โอ้ โหดูตัวใหญ่อยู่ สวยอยู่ครับ โอ้ มาสู้ตรงนั้นครับ เจ็บนิ้วมากเลย โอ้ฟังดูไหลใหญ่ โอ้ใหญ่อยู่ครับผม ใช้ได้เลยครับโอ้โหสวยเลย อ่ะโอเคครับผม อันนี้ผมจะไม่ให้มันรู้ตัวครับ จะหลุดหรือไม่หลุดไม่รู้ จะดึงพรวดเลยพี่น้อง หนึ่ง สองสาม โอ้ เป็นไงดึงพรวด ทีเดียวไม่รู้ตัวครับ เก่งไม่ทัน โอ้ ใหญ่อีกแล้วพี่น้อง สวยอีกแล้วครับ อ่ะเดี๋ยวไว้นี่ก่อน มาดูตัวนี้ครับ โอ้ย กี่แต้มแล้วหนึ่ง สอง สามนี่ครับ อันนู้นไม่กินเนาะ อันนั้นหลุด อ่ะอันนี้ อันนี้ก็จะดึงนะ ไม่ให้ดูตัวครับหนึ่งสองสามเอาหลุดครับ โอ้โหนี่หลุดครับผม อะไรวะ มันขายได้เฉยเลยครับตอนดึงกันตอนนั้นมันยังดึงกลับอยู่นะ นี่ครับผม โอ้สวยอยู่ช่วยกันหน่อย สวยอยู่ครับผม นี่ครับ โอ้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 รอตรงนั้นลูกรอตรงนั้น <laughs> จะมาไม่ต้องมาลูก อยากดูปลาไหลโอเคครับผมคลิปนี้ก็ประมาณขนาดนี้ครับ <laughs> ไม่ต้องมาลูกไม่ต้องมาเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามกันแล้วก็แชร์นะครับทางทางเพจและก็ยูทูบครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับอ๋อพรุ่งนี้ผมมีไปถ่ายคลิปกับท่านประธาน channel นะครับผมไม่ใช่ประธานห้างนะ เอ่อคนแถวบ้านผมนะครับผมบดีทำ YouTube เหมือนกันเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเขาอยากไปผจญภัยกับกับผมว่าเป็นแบบไหนครับเดี๋ยวจะพาไปติดตามได้พรุ่งนี้วันอาทิตย์ครับคลิปลงวันอาทิตย์ตอนเย็นครับผมของคลิปพรุ่งนี้นะส่วนวันนี้ก็ลงวันเสาร์ตอนเย็น ตอนดึกๆหน่อยนะครับผมไป ตอนนี้ขออนุญาตกลับบ้านก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ โคตรหมาน